สั่ง
สวัสดีครับผม
ปูนกับปูน10 กระสอบกับ
เออให้พ่อคัดเอาไม้แปร
ปูนมั้งเนี่ยมาส่งเนี่ย
เนี่ยมาเนี่ย
ไม่แปรยาวประมาณ10 เมตรอะ สองเส้นแล้วว่ายิ่งหนาเพิ่มนะ
เอากันเอามาต่อกันเอา
มาต่อกันเอาพ่อ
มาต่อกันเอาไหม
มา
ต่อไม่แปรแบบวัน
เออกันเอามาต่อกันเอาไหม
เทไหนลุง
มาต่อกันเอา
เอามาต่อกันเอา
นะเอาจักเม็ดก็ได้เอามาต่อกันนะ
เหรียญทองโฮมพัด
เอานี้กับเขาสี่ต้นเนาะ
ยาวมา ยาวมาเลยครับยาวมา
โอ้ย
ไปอยู่ครับมาเลยมาเลย
อาฐานเอายกดำได้เด้อเนาะเนี่ย
แบกก้อน
ไม่อัน ม่วงอะไรอยู่ไหมคุณม่วง เย้ ครับ พอครับ
พอ
ฮะ
เอาใส่รถมากันจะมาต่ออยู่พี่
พอดีดำพอดีดำมันจะปูน
มาอีกแล้วนะครับหนึ่งคันรถนะครับ
นี่ครับ
เอาหนึ่งว่าของแถม
ยันมันเปียก
นี่ครับ เป็นหินเนาะน่าจะเป็นหินแล้วก็เดี๋ยวรอดู
ได้บ่เพื่อนเอาได้บ่ เพราะว่าเขาขับเขาจะขับอยู่วัน พี่ชัยอันนี้มันมีไฟไหมนี่ เขียนนั่งใต้ครับ หลอดไฟไปข้างใต้ จะเพียงกันหลอดไฟมักเป็น แสงสว่างเออโอ้โห
โอ้โห
โอ้ ไปวางยาไปวะ
ใช่ใช่
โอ้ เดี๋ยวเป็นป่าคาบขี้ดินตัวนี้ โอ้โห
ระวังนะลุงเหมือนนะ
มันเอาใส่รั้วเลย เอาใส่เสาเลยครับวางตำแหน่งนี้มันส่องไฟได้เลย จะวางมัน
ปูนเอาไปลงน้ำกันพุ่น
คุณบอก
ลุงครับปูนเอาไปลงด้วยกันคุณบอก
ปูนเอาไว้นี่เลยครับ
กัปตันครับขอทางหน่อยเดี๋ยวเขาลงปูน โอ้นี่แข็งแรงแข็งแรง
ลวดไงลวดเรามาอยู่
ของเราทั้งสอง <laughs> สายแข็งสายแข็ง
เดี๋ยวว่างก่อน
เอาลงน้ำกันเหรอครับ
ครับทำไมได้บอก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9สอบ
จ่าเอ็ม
ฮะ
ใจลวดมา พอดีให้
โอ้หัวใช้งานเลยเนาะ
อันนั้นเด็กอิดวะนะเขาออกเนี่ยเจ๊แล้วหันทะลุเบ็ดนั่น เบ็ดไปฟังห้องนั่น
ไว้เมีดไว้เมีด
เรามาตัดอยู่แถวนี้หินไว้นี่ได้ตัดแล้วก็ได้ โอ้ยฟันอยู่โปกๆอยู่เมื่อกี้ก็เห็นอยู่
นี่นะครับก็เป็นโครงการต่อเนื่องนะครับก็สั่งปูนสั่งหินมาแล้ว ห้านอยุไซนี่ครับ ร้าน สีสามแยกคุณบ่
ก็ได้นะหนู
โอ้อยู่ซ้ายมือ
อะไร
เลี้ยวมานะ
สองเก้า
นึกว่าอยู่ กุดเรือคำ ก็ไม่ไกลนะครับมาจากสามแยกหนองแวงนะครับ
เอากระบะออกมาบนนี้กระบะกับ ขากล่องวิญญาณแล้วเนาะ ตัดตัวมันดีมากเลย เจ้าก็ตัดปลายไปเด้อตัวมันดีไปเป็นแบบที่ ส่วนมันดี ที่ส่วนกิเลอยู่นี่
อันนี้ครับ
เอ
อันนี้มันตัวมัดครับ
อ เอาตัดมาเลย ตำแซ่มือเจ้าอะไรเหรอ
ลุงก็ติด โซลาร์เซลล์นะครับ
ก็จะประมาณนี้นะทุกท่าน
ช่างพงก็ก่อล็อกที่7แล้วนะครับชั้น7เดี๋ยวเราจะไปซื้
เอาอยู่บนลุง
อเสาเนาะ นี่เขามาส่ง
เราไปเอาเลยถ้าเราจะเอา
ไปเอาบ่ เราไปซื้อเสามาเพิ่มอีก4ต้น
ร้านเก่าบ่
ฮะ
ร้านเก่าบ่
โทรดิเขามีเสาบน
ถามเร็วถามเร็ว
โอ้สิ
โลโลมันนี่อยู่มั้งมีอยู่ไอ้เบนเสา
โทรถามได้เบอร์โทรมีแต่มี
นี่ก็ทำเป็น
อยู่เออไอ้
อาทิตย์
เสาหนา12 เมตรได้ป่ะครับ
2 เมตร
ถามเฮียถามเฮีย
ฮะ ห้องแห้งเลย ยัง
มือครับตอนนี้จ่าเอ็ม
ทีมงานนะ นี่มาดูเบื้องหลังจากเอ็มนะ
ครับผม มาเช็คสินค้า
เดี๋ยวเช็คสินค้านะครับ
จะคิวเนี่ยครับ
QC
สองคิวนะครับ
นี่ก็ใช่หรือเปล่าครับ นี่เอาลงนี่อยู่ป่ะ
ยกดำได้บ่หรือตักลงเนี่ย ว่านึกว่าตักลง นึกว่าเปิดคางเราส่วนลงส่วนลง
ก็ลงนี่
อีกที่มันมัดลวดเลยนะ
มาดูบรรยากาศนะครับการทำงานของทีมงาน
โอ้ไม่ต้องสตาร์ทรถเลย
ไม่ต้องสตาร์ทเลย
โอ้ลุงพลต้องจัดสักคันเนี่ย
แม่นบอก
แลนไปรับของเองเลย ไอ้การเนี่ย โอ้
ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง เขาดัดแปลงเอา
นี่ตบตูดว่า
แล้วมันมีขายแบบนี้นะครับที่ FC คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ มันมาจากโรงงานเลยนะครับ ดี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 
ไป ยังเสีย
ลุงบ้านว่ามันเสียได้ มันบ่ออกเลยได้
ลองเบิ่งกัน
รีโมทเราจะใส่ที่น้องก้าวมั้งรีโมท
มันบ่ออกเพิ่นว่า